โอ้ย พี่น้องเอ้ย ออกจากป่าหน่อไม้ก็มาเห็นเห็ดนี่ สิเก็บเห็ดไปเฮ็ดยำกิน โอ้ หลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย น้องเอ้ย ดอกกำลังงามพอดีนั่นเลย เอาเก็บ เก็บ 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 เอาเก็บอะ ย่าเก็บอะย่า สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ทองสิพามาหาหน่อไม้ ก่อนสิไปเบิ่งนำกัน ไปหาหน่อไม้นำกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ แล้วตัวนี้พอแต่หน่อไม้พอเกิด ป่าหน่อไม้ก็โหกโหกเกิดแล้วเด้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ โอ้ หน่อบักใหญ่เลยนะ นี่กำลังเกิดกันหลายหน่ออยู่นี่ โอ้ หมานแท้วะ เอ้ย มาสับหน่อไม้นำกันพี่น้องเอ้ย ฝนตกมันก็ได้ออกแล้วโลด ไปแล้ว หน่อไม้ออกใหม่ๆ นี่กิโล 30 บาท ได้สองหน่อบักใหญ่ เอาอีกสับอีกก่อน พี่น้องเอ้ย ออกจากป่าหน่อไม้ก็มาเห็นเห็ดนี่ สิเก็บเห็ดไปเฮ็ดยำกิน โอ้ หลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดตีนแฮดหรือเห็ดอีหยังดอก เขาเอิ้นเห็ดหวาน โอ้ หลายอยู่ หลายอยู่พี่น้องเอ้ย ดอกกำลังงามพอดีนั่นเลย เอาเก็บ เก็บ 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 เอาเก็บอะ ย่าเก็บอะย่า เอาละเก็บ เอาละเก็บดอกนี้ เอาละเก็บดอกนี้
ถ่ายให้เห็น ถ่ายทางคุณมากกับว่าถ่ายเนาะ ถ่ายให้เห็นเฮือน
บ่เห็น
เห็นขอบไกลแล้วเนาะ
นี่ นี่ย่า โอ้ กำลังสวยเลย เกิดทุกปีตรงนี้นะ เอาเชื้อมันมาไว้มันก็เกิดเลยค่ะ
ได้เชื้อ เชื้อโตพอ